มาแล้วการแข่งขันฮิปฮอปชิงแชมป์โลกรอบคัดเลือกประเทศไทย World Hip Hop Dance Championship 2016 การแข่งขันที่นักเต้นฮิปฮอปทั่วโลกเฝ้ารอ หากคุณรู้ตัวว่าเป็นสุดยอดนักเต้นฮิปฮอปของไทย มาร่วมพิสูจน์ในการคัดเลือกเป็นตัวแทนทีมชาติไทย กับหลากหลายรุ่นอายุที่คุณก็ทำได้ สู่การแข่งขันฮิปฮอปชิงแชมป์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกที่ลาสเวกัสประเทศสหรัฐอเมริกา 21-22 พฤษภาคมนี้ที่ MCC Hall The Mall บางกะปิ ติดต่อสอบถามรายละเอียดหลากหลายช่องทางได้ที่ Facebook Hip Hop International Thailand Instagram HHI Thailand Line HHI Thailand Official หรือโทร 091 869 8161 ถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้โชว์ฝีมือให้โลกรู้ว่าคนไทยทำได้